สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่าเด็กๆคะเด็กๆสังเกตดูนะคะว่าครูนากำลังถืออะไรอยู่คะ อ่าร่มนี่เองใช่ไหมคะ เด็กๆคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอุปกรณ์ในฤดูฝนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ คุณครูนาก็มีเพลงมาเต้นให้กับเด็กๆนะคะ มีเพลงว่า ฝนเทลงมาค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ค่ะเราไปเต้นพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆคะเด็กๆสังเกตดูท้องฟ้าวันนี้สิคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ โอ้โห เด็กๆคะตอนนี้นะคะ ท้องฟ้ามืดมากเลยค่ะเด็กๆคะสงสัยฝนจะตกแล้วค่ะ โอ้ยฝนตกแล้วค่ะเด็กๆคะ ช่วย ช่วยโอ้ไม่ได้แล้วค่ะเด็กๆคะคุณครูนาเปียกฝนนะคะ และคุณครูนานะคะก็ไม่สบายนะคะ เดี๋ยวครูนานะคะก็ขอเช็คก่อนนะคะเด็กๆอ้าวโอ้ไม่ได้แล้วค่ะเด็กๆคะฝนตกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาอุปกรณ์นะคะ มาใช้ในการ หลบฝนก่อนนะคะเด็กๆอ่ะไปกันเลยค่ะ อ่าเด็กๆคะเด็กๆสังเกตนะคะว่าคุณครูนากับคุณครูโยใส่ชุดอะไรมาคะ ค่ะ ชุดที่คุณครูนากับคุณครูโยใส่มานะคะ ก็คืออุปกรณ์ในฤดูฝนนี่เองค่ะ เราจะมาดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อันดับที่หนึ่งเลยค่ะ อุปกรณ์อ่ะตัวที่คุณนาใส่อยู่นะคะเด็กๆว่าเป็นอะไรคะ เสื้อกันฝนค่ะ ค่ะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือ ร่มค่ะเด็กๆที่คุณครูกำลังกางร่มอยู่นะคะ ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่สามนะคะ เราจะมาดูกันว่าอะไรเอ่ย เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ อ่ะ เราจะมาช่วยกันหาค่ะว่าอุปกรณ์ชิ้นที่สามนั้นคืออะไรนะคะ อ่ะ นับหนึ่ง สอง สามอ่ะเด็กๆขานี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือรองเท้าบูทนี่เองค่ะเด็กๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมา แต่คุณครูนาก็ไม่เปียกฝนเลยค่ะ เพราะว่าคุณครูนามีอุปกรณ์กันฝนนะคะ ก็คือร่มเสื้อกันฝน และก็รองเท้าบูทนี่เองค่ะเด็กๆ เด็กๆคะนอกจากอุปกรณ์กันฝนแล้ว เด็กๆคิดว่ายังมีอุปกรณ์อะไรอีกบ้างคะที่ใช้ในการกันฝนอีกคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมารู้จักพร้อมกันเลยนะคะ อ่าอุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งนะคะก็คือ อะไรเอ่ย กระดาษรางนี่เองค่ะเด็กๆ เวลาฝนตก และเด็กๆไม่มีอุปกรณ์กันฝน เด็กๆสามารถใช้กระดาษรางนะคะ มากันฝนได้นะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ได้มาเรียนรู้อุปกรณ์ในฤดูฝนกันไปแล้วใช่ไหมคะ อุปกรณ์ในฤดูฝนของเรานะคะก็มีร่ม มีเสื้อกันฝน มีรองเท้าบูทใช่ไหมคะเด็กๆ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ สิ่งอุปกรณ์สิ่งที่เราใช้ในการกันฝนนะคะ ได้ก็จะมี กระดาษลังนะคะ มีเสื้อแขนยาว แล้วก็มีใบตองนะคะ ที่ใช้ในการกันฝนได้นะคะ เด็กๆคะเวลาที่ฝนตกนะคะ เด็กๆจะไปตากฝนได้ไหมคะ ไม่ได้เลยค่ะเด็กๆ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆนะคะ จะเป็นหวัดนะคะไม่สบายนะคะเด็กๆ ฉะนั้นเวลาที่ฝนตก เด็กๆก็ต้องกางร่ม ใส่เสื้อกันฝน ใส่รองเท้าบูทเหมือนของครูนาเลย เด็กๆจะได้ไม่เป็นหวัดนะคะเด็กๆ ฉะนั้นเด็กๆขาวันนี้คุณครูนาก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันหน้านะคะ บ๊ายบาย